ตอนแรกว่าจะขึ้นไลฟ์ เดี๋ยวแม่คุยเรื่องนี้ก่อน แม่ไปดูคลิปของคนที่เคยเชียร์อีฮากทั่งนะคะ คุณเจดีเนี่ย แม่บอกได้เลยนะ ณ วันนั้นน่ะ FC ทั้งหมด หรือคนที่สนับสนุนอีฮากทั่ง คุณเจดีเนี่ยดูดีที่สุด ดูแบบ ดูมี เขาเอิ้นว่าดูมีพาวเวอร์ ดูเป็นคนสะอาด ดูเป็นคนจริงใจ เพิ่นเป็นคนแบบบ่เจ้าเล่ห์นะ แม่ว่านะ คุณเจดีนี่ แต่ยังว่าล่ะ คือคนเฮาก็สิไปสนับสนุนไผ แม่หญิงก็ผ่านจุดนี้มาเหมือนกัน และในวันที่เราถอยเราก็เจ็บปวด แม่ไปเบิ่งอันคุณเจดีนี่ แม่ก็เสียโตนเพิ่น <laughs> เพิ่นก็ไห้เนาะ เพิ่นสิบ่ได้ไปเชียร์อีฮากทั่งแล้ว เท่าที่แม่ไปฟังดูอะนะ แต่เหมือนเจดีพูด แต่เขาอยู่กันเป็นทีมไง แต่เหมือนแม่หญิงอะคนเดียว แม่หญิงไม่ได้ตามใคร แม่หญิงรู้สึกว่าตัวเองไม่โอเค แม่หญิงก็ถอย แต่เหมือนคุณเจดีเขาก็อยู่กับเพื่อนเนาะ มันมีพรรคมีพวก เขาก็มีกลุ่มของเขาจังซี้ไหมคะ พอกลุ่มถอยเราก็ถอย แต่นั่นล่ะ ครั้งแรกแม่เบิ่งเพิ่นเด้ อันคุณเจดีนี่ เพิ่นไปหาอีฮากทั่งอยู่เพชรลำเพลินตอนนั้นน่ะ ก็ซัพพอร์ตดูแลปกป้องอีฮากทั่งมาตลอดเลย แม่ยังว่า โอ้ย ฮากทั่งมันโชคดีเนาะ มันได้คุณเจดีไปคอยสนับสนุนและเป็นคลื่นวิทยุของรัฐบอก นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้การสนับสนุนซัพพอร์ต ไปมาหาสู่กัน คอยอยู่เคียงข้าง แม่ยังคิด เพิ่นก็โชคดี มีคนฮักเพิ่น แต่ไม่คิดว่าวันนี้ที่เขาจะต้องเดินจากกัน เห็นคุณเจดีไห้แล้วแม่ก็ โอ้ย นึกถึงเจ้าของ ในวันที่แม่ถอยออกมาจากการเชียร์วงวงหนึ่งนะคะ มันอารมณ์เดียวกัน มันคนเฮาอ่ะ กว่าสิไปเชียร์ไผ มันผูกพันเด้พี่น้อง มันผูกพัน มันรักเขาไปแล้ว มันรักองค์กร รักผู้นำ มันเชียร์แล้วมันมีความสุข เวลาเชียร์เขา มันเชียร์ด้วยความรักไง แต่สิ่งที่เราได้กลับคืนมามันคือความเจ็บปวด ทีนี้เราจะเจ็บปวดไปทั้งชีวิตเหรอ มันก็ต้องถอยออกมา แม่ไม่อยากร้องไห้ตลอดชีวิต ให้แม่ร้องไห้วันนั้นแล้วแม่ก็พอแล้ว มันก็อารมณ์เดียวกันกับคุณเจดี ลาวว่าลาวสิไปทางใด แม่ว่าหลังจากที่ลาวเจดีถอยออกจากอีฮากทั่งแล้ว แม่ว่าต้องมีคนติดตามมากกว่าเดิม คุณเจดีเราเสียเวลามาพอสมควรแล้ว ช่องเราต้องเติบโตไปกว่านี้ ถ้าไม่ไปยุ่งกับอีฮากทาง เพราะแกเป็นคนมีคุณภาพมีศักยภาพ โดยหน้าตาความสามารถ เวลาเพิ่นนำเสนอเพิ่นเป็นคนดีเด้ คุณเจดีนี่เราเป็นคนที่ บ่ด่าไผอาจจะมีโต้ตอบบ้าง แกยังเคยโต้ตอบช่องแม่เลย ตอนนั้นแม่ก็ไม่ว่าอะไรแก เพราะว่า แม่ไปแตะคนที่แกรัก แกก็ปกป้อง แต่เป็นการปกป้องที่อยู่ในกรอบของข้อกฎหมาย เขาไม่ได้ด่าหยาบคาย คุณเจดีเนี่ยน่ารักนะคะ ก็พ่อแม่ไปเบิงเห็นเล่าไห้เนาะ โอ้ยเราคือสิฮักอีหักทางหลาย <laughs> ถึงไห้ถึงไหลอันนี้มันเนี่ยทุกคนเห็นไหมคะ ขนาดเราเป็นผู้ชายอกสามศอกนะเขายังต้องหลั่งน้ำตา เพราะเขาจริงใจไง เราไปเชียร์ผู้ใดเขาก็จริงใจ เหมือนแม่เชียร์วงเชียร์ลูกเองเนี่ยแม่ก็เอาหัวใจเข้าไปเชียร์เราไม่ได้เชียร์เพราะเจ๊กลากมาเรียกไปไทยลากมาไม่ได้เชียร์เพื่อผลประโยชน์อย่างเดียว ถามว่าผลประโยชน์มันมีไหมมันมี แต่ผลประโยชน์ถ้าเราไม่รักอ่ะ เราเข้าไปร่วมกับเขาได้ไหมมันไปต่อยากไม่รู้จะเสนอยังไง ผลประโยชน์มันก็ใช่อยู่ แต่ถ้าเราไม่รักอ่ะ เราก็ไม่มีข้อมูล เราจะเล่าเป็นยังไงวะจะนำเสนอยังไงให้ FC เข้าใจ ถูกไหม แม่กำลังจะอธิบายว่า การที่คุณเจดีเพิ่นให้เนี่ย เพราะเพิ่นผูกพัน รักจึงได้สนับสนุน รับจึงได้รัก เพราะรักจึงอุ้มชู อุ้มชูโอบอุ้มกันและกันแบบนี้ค่ะ แต่ยังว่าแม่มองว่าถ้าคุณเจดีเขาถอยมีเหตุผลเดียว เงินเขาอาจจะไม่พอที่จะไป support อีหากทาง อีหากทางมันต้องการคนมีเงิน ในเมื่อคุณเจดีเราก็รู้เพิ่นกับบ่ค่อยมีเงินดอก เพราะว่าแม่รู้ได้ยังไง ตอนที่เล่าสิไปตามไปบ้านอีหากทางครั้งแรกที่หากทาง ตวนห่านน่ะเล่าว่าเราบ่มีเงินค่ารถระวังสิ ครั้งแรกที่หากทางตวนห้างแล้วกลับไปบ้าน กลับไปบ้าน แล้วก็จะมีการผูกคอมือรับขวัญอย่างสี่ไหมค่ะ คุณเจดีแล้วว่าโอ้ยผมบ่มีเงินที่เดินทาง และแม่ก็เชื่อว่าในวันนั้น FC เขา support เพิ่นก็ได้ไปอะนะ เพราะว่า FC ตอนนั้นคือ FC หลงอีหากทางมาก คือยอมจ่ายให้ใครก็ได้ที่จะไปร่วมงาน แม่เชื่อว่าณวันนั้นคุณเจดีก็ได้โอกาสนี้จาก FC มันก็จึงผูกพันแล้วก็ซอยเหลือกัน สนับสนุน ทุกวิถีทางปกป้องให้กำลังใจ โอ้เล่าไปขนาดนี้หนุ่มเจดีเราจึงแบบให้สะอึกสะอื้นโอ้ยแม่ก็บอกคิดว่าเราสิให้คักให้แน่ปานนี้ มันผูกพันอีหลีเข้าใจ แม่ว่าหนทางจะเป็นยังไง เราอย่าไปกลัวการเริ่มต้นใหม่แม่หญิงก็เริ่มต้นใหม่สเปะสปะคือกัน แต่แม่หญิงก็ต้องลุกขึ้นมาเดินให้ได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลแม่หญิงขอบคุณ FC ทุกคนที่อยู่เคียงข้างคอยสนับสนุนให้เข้ามาดูคลิปทุกคลิปไลฟ์ทุกไลฟ์อาจจะไม่มากไม่มายเหมือนแต่ก่อน แต่แม่หญิงก็ขอบคุณ เพราะอันดับแรกสมัยก่อนแม่ ไลฟ์สดคนดู5คน อีกคนหนึ่งด่ากูทั้งไลฟ์แม่ก็ไม่บล็อกมัน เพราะเอาไว้ ให้มันเพิ่มยอดนะ <laughs> ต้องเก็บไว้ถึงเขาด่าก็บล็อกไม่ได้ เพราะมันมีอยู่แค่นั้น มี5คนด่าคนหนึ่งเหลือ4ถ้าบล็อกไปก็มีแค่4คน คนมาดู3รวมทั้งแม่เป็น4คือคนที่ดูแม่มีแค่3คน แม่ตัวเองนับเป็น4อีกคนหนึ่งเป็นคนที่5มาด่า ด่าทั้งไลฟ์นั่นแหละเดี๋ยวมันก็พิมพ์ด่าด้วยแม่ก็ปล่อยให้มันด่าเพราะอะไร เพราะเราไม่มีใคร ต่อให้มีคนมาด่าในไลฟ์แม่ก็ยอม <laughs> สมัยนั้นน่ะขนาดมีผู้ติดตามเป็นพันแล้วนะคนมาชมคลิปแม่แค่5คนรวมตัวเองด้วย ทีนี้ วกมาถึงเจดีนะคะ เพราะว่าถ้าเรามองอดีตไปถึง จนถึงณวันนี้ เป้าหมายอีฮากถังคือมันต้องการเงิน ใครที่ให้เงินมันได้ไปต่อ แต่ถ้าใครไม่ได้ support เงินเขา ก็ต้องถอย เพราะมันคิดว่า เอาตรงๆณวันนี้แม่เชื่อว่ามันต้องมองว่ากลุ่มคุณเจดีเนี่ยไปเกาะกระแสมันเพื่อหาผลประโยชน์ ทีนี้มันก็ต้องมองกลุ่มนายทุนใหม่ ที่จะ support มัน แต่ก็แปลกตรงที่ว่าหลังจากกลุ่มคุณเจดีปล่อยมือณวันนั้น แม่ไม่แน่ใจว่าวันที่ อีห้าทางมันถูกจับอ่ะไม่รู้ว่ากลุ่มคุณเจดียังอยู่ในนั้นหรือเปล่า แต่รู้ว่า คุณบุร ฟิวบอกเนี่ยเพิ่นถอยแล้ว และจึงเป็นที่มาของคำว่า กลั่นแกล้ง กลั่นแกล้ง จ้องทำร้ายเหมือนแม่ไปดู นักร้องที่มา ผ้าหมูผ้าแมบอะไรเนี่ยที่มากับอีหากทางเขาพูดอยู่คำหนึ่งแม่ไปชมคลิปเขา ที่เขาพูดกับแม่เขาที่เขาไลฟ์กับแม่เขาแม่เฒ่าบอก เขาบอกว่า มีคนไทยกลุ่มหนึ่ง ต้องการ ทำร้ายอีหากทาง ต้องการ ประสงค์ร้ายเขาใช้ภาษาเราประสงค์ร้ายต่ออีหากทางเขาว่าสิมีคนไทยบางกลุ่ม ประสงค์ร้ายต่อฮากถั่ง บ่ได้ประสงค์ร้ายต่อซุมเขา แต่ซุมเขาที่ไปวันที่ 31 คือตกกระไดพลอยโจรจั่งซี้แหมค่ะ แม่ก็เลย อ่ะ ทำไมเขาพูดว่าคนไทยประสงค์ร้าย แม่ก็เลยไม่ค่อยแฮปปี้กับนักร้องท่านนี้ ตอนแรกแม่ว่า เออ เพิ่นก็น่าเสียตน แต่เขาใช้คำว่าคนไทยประสงค์ร้าย มันไม่มีใครประสงค์ร้ายล่ะค่ะ ถ้าอีฮากถั่งมันไม่มาสร้างตราบาปไว้ ถ้ามันไม่ทำสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจกับคนไทย ถ้ามันไม่ทั้งหมดทั้งมวล ต่อให้มันสร้างไง ถ้ามันไม่ทำผิดกฎหมาย ใครก็เล่นงานมันไม่ได้ ใช่ไหม เออ ก็เลยแม่ว่า โอ๊ย แม่จะขึ้นประเด็นอะไร เดี๋ยวแม่ค่อยขึ้น พอดีไปดูเบิ่งคลิปอันคุณเจดีนี่ เออ เสียตนเพิ่นหลายเพิ่นไห้ เป็นผู้ชายฮ้องไห้ขี้มูกปืดปืดปืด เห็นไหม มันผูกพันเด้ เวลาเฮาเชียร์ไผอะ เชียร์แล้วมันผูกพัน คันบ่ฮักเขาก็บ่เชียร์ค่ะ นี่เขาเรียกว่าเอาหัวใจมาเชียร์ เจดีลาวเป็นคนจริงใจ แม่ว่าลาวเป็นคนมีศักยภาพ ถ้าแกไปเชียร์คนอื่น ป่านนี้ผู้ติดตามหลายหมื่นแล้ว ไปจมปลักอยู่กับอีฮากถั่งน่ะ เจ้าออกมาถูกต้องแล้วเจดีเอ้ย ข้อยสิไปกดติดตามเจ้าเด้อ <laughs> ให้กำลังใจคนไทยคือกันนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าคุณเจดีลาวก็น่าสิหันมาสนับสนุนคนไทย เพราะนั้นก็แม่นี่แหละสิไปกดติดตามคุณเจดีเด้อบัดนี้เด้อ อีหลี <laughs> มันสิบ่เป็นมวยอะไร มวยล้มต้มคนดูบ่น้อนะคะ ก็ การที่เราสนับสนุนคนไทยเนี่ยมันก็ดีอย่าง อย่างน้อยก็เป็นลูกหลานเรานะคะ แต่บางเคสบางเรื่องมันก็เกินเยียวยา ไม่รู้ มันสนับสนุนบ่ไหวบางคนก็ได้เนาะ เออ มันตอแหล มันสะตอ มันดัดจริต อันนี้ก็ไม่ไหวจริงๆ นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สด สวัสดีค่ะ